ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะฮะผมอยู่กับอาจารย์วันธิดาสมขาวฮะและอาจารย์สุภัสสร สีงาม ทั้งสองท่านเป็นกรรมการและอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ กำลังพูดคุยกันถึงเรื่องพระราหูที่จรเข้าไปตรงราศีกรกฎฮะกลุ่มดาวปู นะฮะ ไปทางท้ายๆราศี นะครับซึ่งเป็นภพที่สี่ของดวงเมืองนะฮะจะส่งผลอะไร นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะราหู เข้าไปในภพที่สี่ในราศีกรกฎนั้นนะฮะก็จะไปกลุ่มกันและก็สวนกันกับ พระอาทิตย์และพระอังคาร นะทั้งอาทิตย์อังคารราหูล้วนแต่เป็นบาปพระเคราะห์ นะฮะเป็นพระเคราะห์ธาตุลม นะฮะแล้วก็พระเคราะห์ธาตุไฟแล้วก็จรอยู่ตรงราศีธาตุน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นก็ส่งผลเรื่องของพายุฮะวาตภัย แล้วก็เรื่องของน้ำก็คืออุทกภัย แล้วก็แถมด้วยไฟด้วยฮะ อังคารคาดอาทิตย์ต้องไฟภัยพิษ แผดด้วยศัตรูหมู่ทมิฬ จะต้องเคี่ยวงาเนื้อพังหนังพิน แผดพิษมหิทธิหินนิทานฤาษีเสือพรตนะฮะ อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะมาฟังกิจกรรมของคนในวงการโหราศาสตร์ครับเชิญฮะ
ค่ะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิพดุงศิลคุณเสริมสุวัฒโน และชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ ความเป็นมาและกำหนดการนะคะ งานชวนโหรฟังธรรมทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในโอกาสการทำบุญคล้ายวันเกิดของท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญ พงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ประกอบไปด้วยกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ ณ ศาลาบำเพ็ญบุญวัดราชนัดดารามวรวิหาร เลขที่ สอง ถนนมหาชัยแขวงบวรนิเวศเขตพระนครกรุงเทพนะคะ ก็ความเป็นมานะคะ ดาวพระราหูอสุรินทราหูเนี่ยซึ่งเป็นเทพอสูรนพเคราะห์องค์สำคัญนะคะโคจรโยกย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎเมื่อวันที่ สี่ สิงหาที่ผ่านมานะคะ จากนั้นอีก สี่ วันก็จะเกิดจุดจันทร์เพ็ญปุรณมีนะคะ ในวันที่ แปด สิงหาเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่นาทีนะคะ ตรงกับคืนวันจันทร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ปีรากาจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นวันพระนะคะ แล้วก็เป็นวันที่ขอพรพระจันทร์นะคะ ได้บังเกิดจันทรุปราคาบางส่วนขึ้น สามารถมองเห็นได้ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะคะ ขณะที่ดวงจันทร์นะคะ ปรากฏอยู่กลางฟ้าของคืนวันจันทร์ตรงกับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เอ่ออยู่ศูนย์กลางคราด ตีหนึ่งยี่สิบนะคะสมผุดราศีมังกรยี่สิบสามองศาสิบสี่ลิบดาสมผุดราศีมังกรปัตตวีธาตุธาตุดินชั้นหนึ่งนะคะจรราศี ระยะยี่สิบสามองศาสิบสี่ลิบดารัศมีคราดพาดผ่านสัทธมนวัง พระจันทร์ตติยตรียาง พระพุทธนะคะพิสุนัขเสวย สรวณนักนักกษัตริย์ฤกษ์ที่ยี่สิบสองประกอบด้วยภูมิพาโลแห่งฤกษ์อีกสิบห้าวันต่อมานะคะได้บังเกิดจุดจันดับอมาวสีในสุริยคติการวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเวลาตีหนึ่งสิบสองนาทีนะคะ จันทรคติการตรงกับคืนวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าปีรากาจุลศักราชหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า วันนี้นะคะก็เป็นวันพระและก็เป็นวันที่ขอเงินพระจันทร์ได้บังเกิดสุริยสุริยุปราคาเต็มดวงนะคะเพราะฉะนั้นก็ท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะคะท่านได้จัดให้มีพิธีนะคะมีพิธีทั้งพิธีทางพุทธศาสนาพิธีทางโหราศาสตร์และก็พิธี เกี่ยวกับดาราศาสตร์นะคะ ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเริ่ม พิธีการนะคะจะมีในวันที่สิบเก้าสิงหาคมณศาลาบำเพ็ญบุญวัดราชนัดดาเลขที่สองถนนมหาชัยแขวงบวรนิเวศเขตพระนครกรุงเทพนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนัดพร้อมกันนะศาลาบำเพ็ญบุญนะคะหลังจากนั้นเวลา เก้านาฬิกานะคะก็ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกันเรื่องจันทิมสูตรและสุริยสูตรนะคะโดยพระศรีปริยัติโมลีปทเก้าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชนัดดารามวรวิหารกรุงเทพมหานครนะคะเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระสงฆ์สิบรูปเจริญพระธรรมจักรกับวัฒนสูตรพระปริตรครบสูตรและบทสุริยประภาจันทรประภาโดยมีพระเทพวิสุทธิเวทีเจ้าวาดวัดราชนัดดารามวรวิหารเป็นประธานนะคะหลังจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดราชนัดดานะคะทั้งวัดนะคะจัดให้มีโต๊ะจีนนะคะพระสงฆ์ก็จะให้พรและก็กรวดน้ำหลังจากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาก็รับประทานอาหารร่วมกัน เวลา สิบสามนาฬิกาก็ขอเชิญรับฟังการบรรยายพิเศษเรื่องสุริยคราสจันทรคราสการเกิดผลกระทบการป้องกันและการแก้ไขนะคะโดยนักโหราศาสตร์และนักดาราศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงหลายท่านก็เช่นท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ท่านเป็นผู้ได้รับรางวัล Great Astrologer of Asia สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็อีกท่านท่านอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินนะคะอดีตหัวหน้าท้องฟ้าจำลองกรุงเทพและเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาดาราศาสตร์ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะและตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็มีการอวยพรวันเกิดให้ท่านนายกนะคะหลังจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับทุกๆท่านขอเชิญชวนนะคะ
ครับ ท่านใดสนใจนะฮะ
ค่ะ
เรามีของที่ระลึกด้วยนะ
ค่ะ
นะเป็นหนังสือ
ค่ะ
นะเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกราหูอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะฮะและมีบทพระ ปริตสำคัญหลายๆบทนะชุมนุมเทวดา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสุริยปริต
ค่ะ
นะฮะ จันทรปริตนะฮะสุริยบัพพา
ค่ะ
นะฮะจันทบัพพา
ค่ะ
แล้วก็มีโมรปริต
ค่ะ
อภยปริต
ค่ะ
แล้วก็อาตานาติยปริตนะแถมด้วยทชตสูตรด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอาจารย์
เป็นมงคลทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อาจารย์แอนนา
ค่ะ ก็
มีอะไรต่อ
ก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของการเรียนนะคะ เรื่องของการเรียนการสอน ท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญก็ได้มีดำรินะคะ มอบความรู้สู่ประชาชน เพราะฉะนั้นก็จะจัดอบรมฟรีนะคะ โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะ ที่สามสาขาโดยเริ่มจากสำนักงานใหญ่นะคะ วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ที่โรงอาหารโรงเรียนวัดราชนัดดานะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ แล้วก็ทุกๆวันจันทร์นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ที่สำนักงานใหญ่ห้องแอร์นะคะ อยู่ในวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ สถานที่อยู่หลังพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะคะ ถนนมหาชัยตัดกับถนนราชดำเนินกลางนะคะ เอ่อ ท่านใดที่สะดวกก็เชิญนะคะ ที่สำนักงานใหญ่นะคะ อีกสาขาหนึ่งค่ะ ที่สาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ ก็จะจัดอบรมนะคะ โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นฟรีทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ อบรมโดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญพร้อมคณาจารย์อีกหลายๆท่านในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นดำริของท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะ ที่จะมอบความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ต่างๆนะคะ โดยเชิญอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในหลายๆ หลายหลากศาสตร์พยากรณ์นะคะ มาบรรยายพิเศษฟรี ทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ หลายศาสตร์พยากรณ์ก็มีทั้งโหราศาสตร์ไทยนะคะ หัตถศาสตร์ เลขศาสตร์นะคะ โหราศาสตร์พม่านะคะ แล้วก็ ในเรื่องของไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีก็เชิญท่านที่สนใจนะคะ บรรยายพิเศษฟรีนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะ แล้วก็อาจารย์รับเชิญในศาสตร์พยากรณ์ที่เชี่ยวชาญนะคะ สอบถามไปที่สมาคมได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะจบจากบรรยายพิเศษฟรีแล้วจะมีอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ อบรมโดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะ ใครที่อยากทราบดวงเมืองดวงใหญ่ๆนะคะ เหตุการณ์บ้านเมืองนะคะ อุทกภัยหรือว่า ดินฟ้าอากาศนะคะ การแพทย์นะคะ การปกครอง การเงินเศรษฐกิจ การคลังก็เชิญนะคะ รับการอบรมได้นะคะ ในทุกวันเสาร์นะคะ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญ สถานที่อยู่ข้างวัดโสมนัส ใกล้สี่แยกเทวกรรมเลียบคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ สองวันนะคะ ไปที่อีกสำนักงานหนึ่งนะคะ เพิ่งจะเปิดได้ สอง ปีเข้าปีที่สามนะคะ ที่โครงการ บางขุนนนท์ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับตลาดบางขุนนนท์นะคะ สามแยกบางขุนนนท์นะคะ เลยสามแยกไปประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ อยู่ปากซอยสอง วัดใหม่ยายแป้นนะคะ ก็มีอบรมฟรีโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นทุกๆวันพุธนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญพร้อมคณาจารย์นะคะ ในวิชาโหราศาสตร์ไทยอีกหลายท่าน แล้วก็ทุกๆวันอังคารนะคะ ก็จะมีบรรยายพิเศษฟรีนะคะ โดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหลายหลากศาสตร์พยากรณ์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญโดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินรายการหรือผู้สอบถามมาเอง เพราะฉะนั้นก็จะมอบความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลายๆหลายเรื่องหลายศาสตร์นะคะ โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์พม่านะคะ ลายมือนะคะ เลขศาสตร์ สัตสัตเลขคือ เจ็ด ตัว สี่ ฐาน เก้า ฐาน สิบสอง ฐานนะคะ ไพ่ทาโร่ ไพ่ยิปซีนะคะ ก็เชิญท่านที่สนใจนะคะ ไปมาสะดวกวันไหนก็เชิญได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จบจากบรรยายพิเศษฟรีแล้วจะมีอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองต่อโดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ บรรยายพิเศษฟรีทุกๆวันอังคารเนี่ย สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ เชิญท่านที่สนใจค่ะ
ก็เป็นการเผยแพร่ความรู้
สู่ประชาชน
นะฮะสู่ประชาชน
ค่ะ
นะมีฟรีบ้างไม่ฟรีบ้าง
ค่ะ
นะฮะก็เป็นธรรมดา
ค่ะ
นะฮะเอามาคุยเรื่องพระราหูต่อ
ค่ะ
นะฮะพระราหูเนี่ยย้ายจากราศีสิงห์
ค่ะ
เข้าราศีกรกฎเนี่ยเมื่อวันที่สี่สิงหาที่ผ่านมาและมีกำหนดอยู่ตั้งปีครึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะในคราวนี้เนี่ยเกิดมีอาทิตย์กับอังคาร
ค่ะ
นะฮะมากลุ่มแล้วก็สวนกันนะฮะก็ทำให้เกิดวาตภัยอุทกภัยและแถมอัคคีภัยปลาปลายด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะภาพอย่างนี้เคยเกิดขึ้นในอดีตนะฮะเมื่อผมเด็กๆนะรู้สึกจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก นะฮะนะครับตอนนั้นอายุยังน้อยๆอยู่
ขอสละสิทธิ์ค่ะ หนูเกิด สองพันห้าร้อยสิบสาม
<laughs> ครับนะราหูก็อย่างนี้สวนขึ้นไปตรงราศีกรกฎและเกิดไปกลุ่มกับอังคาร
ค่ะ
ค่ะหนูเกิดไม่ทัน
แล้วก็เล็งดาวเสาร์
อืม
นะฮะดาวเสาร์จรอยู่ตรง
มังมังกร
ราศีมังกร
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะปีนั้นเนี่ยเกิดวาตภัยอุทกภัยครั้งใหญ่ครั้งสำคัญขึ้นในประเทศไทยก็คือกรณีวาตภัยแหลมตะลุมพุก
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะปีนี้ก็เช่นกันนะฮะราหูย้ายเข้ามานะมีอังคารกับอาทิตย์
อืม ค่ะ ตั้งรับ
รออยู่
ค่ะ
ใช่
นะฮะก็เกิดนะฮะตอนนี้ก็เกิดที่ทาง
น้ำท่วม
สกลนคร
อีสาน
ค่ะ
นะหลายจังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็เกิดวาตภัย
ค่ะ
เกิดอุทกภัยขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยน่าคิด
อุทก ภัย ค่ะ ค่ะ
เหตุที่น่าคิดเพราะนะฮะพอราหูย้ายแล้ว นะฮะราหูย้ายวันที่สี่
ค่ะ
นะฮะวันที่ห้าวันที่หกนะวันที่เจ็ดวันที่แปด
ค่ะ
นะพอวันที่แปดก็เกิดจันทรุปราคาบางส่วนนะฮะ
คลาด ค่ะ
นะครับ จันทรุปราคาบางส่วนนะครับเกิดขึ้น นะฮะภายใต้ราศีมังกร
ค่ะ
นะฮะตรงกลุ่มดาวสรวณะ
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเป็นราศีธาตุ
ดิน
อ่าราศีธาตุดิน
ค่ะ
นะฮะอุปราคาครั้งนี้เกิดขึ้นจะส่งผลยังไงมั่ง
ค่ะ ก็อุปราคานะคะ
นะฮะ
เป็นจันทรุปราคาเนี่ยก็จะส่งผลรุนแรงน้อยกว่าสุริยุปราคานะคะ แต่ว่ามองเห็นที่กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลในการมองเห็นเนี่ยเป็นคลาดบางส่วน เพราะฉะนั้นก็จะ รุนแรงน้อยกว่า เต็มเต็มดวงนะคะ หรือว่าเต็มที่นะคะ คำว่าบางส่วนคราวนี้ก็เกิดในเรื่องของที่ราศีมังกรเป็นราศีธาตุดินนะคะ เป็นจรราศีนะคะ เป็นราศีแม่ธาตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดแบบรวดเร็วนะคะ มาเร็วไปเร็วนะคะ แต่ก็ส่งผลแบบอิทธิพลแบบรุนแรงค่ะ ก็เกี่ยวเรื่องของแผ่นดินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรื่องของดินนะคะ ก็มีเรื่องของเอ่อการปลูกสร้างที่ดินบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ เกษตรกรนะคะ แล้วก็รวมถึงประชาชน แล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ได้รับอิทธิพลของคลาดในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเมื่อคลาดเนี่ยจันทรุปราคาเนี่ยก็มีพระจันทร์นะคะ ลอยอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นคลาดอันเนี้ยนะคะ อยู่ที่นวาง ที่เจ็ดก็คือดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าคลาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งผลในเรื่องของจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ความอ่อนไหวนะคะ เรื่องของประชาชน เรื่องของการกินการอยู่นะคะ การทำมาหากินด้วยนะคะ แล้วก็ภัยพิบัติต่างๆนะคะ เรื่องของดินฟ้าอากาศเกี่ยวกับเรื่องของผืนดินนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ สิ่งปลูกสร้างเกษตรกรประชาชนนะคะ
ครับ อ่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันมองมองให้เห็นภาพนะฮะ เราอยู่บนโลก
ค่ะ
นะฮะคลาดครั้งนี้โลกจะอยู่ตรงกลางๆนะฮะมองไปทางราศีมังกร
ค่ะ
นะก็จะเห็นดวงจันทร์
ค่ะ
นะฮะ ดวงจันทร์นั้นเป็นจันทร์เพ็ญด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะอุปราคา แบบนี้นะฮะเกิดขึ้นได้ในวันพระจันทร์เพ็ญเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะพระจันทร์อยู่ราศีมังกร นะฮะอยู่ที่กลุ่มดาวสรวณะอยู่ในนวางที่เจ็ด
สัตภาวนะค่ะ
เจ็ด
นะฮะสัตตมนวาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเป็นนวางที่ถูกปกครองโดยดวงจันทร์นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนั้นได้เห็นแล้วว่าเป็นดิน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมองไปอีกด้านหนึ่ง นะฮะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นราศี
เป็นน้ำ
กรกฎ
กรกฎนะฮะเป็นราศีธาตุน้ำจรราศีเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะก็จะเห็นพระเคราะห์เรียงตัวกันอยู่ นะสี่องค์ นะฮะก็มีดาวพระพุธ
ค่ะ
นะฮะที่เพิ่งถอยหลัง นะฮะเข้าไปตรงราศี
กรกฎวันวันวันที่แปดเลยค่ะ
กรกฎ นะฮะ อ่าแล้วก็มีดวงอาทิตย์มีดาวอังคาร
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ราหู
ค่ะ
นะฮะมีคู่ศัตรูอยู่เพียบเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายที่เรามองเห็นเนี่ย นะฮะภัยที่มองเห็นก็น่าจะเป็นวาตภัย อุทกภัย นะฮะแล้วมีพระเคราะห์ธาตุไฟเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยนะฮะ ต้อง ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยภัยธรรมชาตินะฮะที่เกิดจากลม นะฮะเกิดจากน้ำ
ค่ะ
นะฮะและก็เกิดจากดิน
ค่ะ
นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะถ้ามองภาพ ดวงดาวที่กำลังโคจรเนี่ย ก็จะเห็นว่าดาวพระศุกร์นะฮะ ดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้ามาสมทบ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ สมทบกับพระเคราะห์ทั้งสี่องค์ตรงราศี
กรกฎค่ะ
กรกฎ
ค่ะ
นะฮะ ครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดดาวคู่ธาตุน้ำ
ค่ะ
นะฮะก็คือพุธศุกร์
ค่ะ
และดาวคู่ธาตุลมคืออังคาร
ค่ะ
กับ
ราหู
กับราหูและ
ราหู
ค่ะ
มีดวงจันทร์เนี่ยอยู่อีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจะอย่างไร นะฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ
ค่ะ